เรียกว่าจัดหนักเอาจริงเลยล่ะค่ะ ตำรวจรีบดิ้น เตรียมจับผู้ชุมนุม เจ็ดสิบ ราย ฟันโทษหนักผิดกฎหมาย สี่ ท้องที่ ขณะที่ทางด้านของกลุ่มศปปส.ไม่ขอทน จี้ย้ายผบชน.ถ้าจัดการม็อบไม่ได้ จากที่มีกระแสข่าวว่าตำรวจได้ยื่นเพิกถอนการประกันตัวแกนนำกลุ่มราษฎรที่ได้รับการประกันตัวออกมา โดยติดเงื่อนไขศาลที่ต้องไม่ทำกิจกรรมที่กระทบความเสื่อมเสียต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และไม่ร่วมการชุมนุมที่อาจก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองนั้น ต่อมาค่ะทางด้านของพลตำรวจตรีสุคุณพรหมมายน รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลระบุว่า พนักงานสอบสวนได้พิจารณาพฤติกรรมของแกนนำที่ได้รับการประกันตัวโดยติดเงื่อนไขศาลแล้วพบว่า มีแกนนำที่ฝ่าฝืนเงื่อนไข ห้า คน ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมการร่วมชุมนุมในลักษณะมั่วสุม หรือแม้แต่การปราศัยพาดพิงที่เข้าข่ายละเมิดเงื่อนไขศาลนั้น ล่าสุดค่ะทางด้านของพลตำรวจตรีปิยะตาวิชัย รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล หรือว่ารองผบชน พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้แถลงการปฏิบัติหน้าที่ในการรักษาความปลอดภัยการชุมนุมขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีของหลายกลุ่ม วันที่ สอง กรกฎาคม ถึงวันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยทางด้านของพลตำรวจตรีปิยะรองผบชน.กล่าวว่า การชุมนุมห่วงที่ผ่านมามีการชุมนุมสำคัญดังนี้ วันศุกร์ที่ สอง กรกฎาคม มีกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม และกลุ่มราษฎร นำโดยนายพลิตชิวรักษ์หรือว่าเพนกวิน เริ่มจากแยกอุรุพงษ์เคลื่อนมายังแยกพาณิชยการเชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์ สำหรับวันที่ สาม กรกฎาคมมี สาม กลุ่ม กลุ่มแรกคือกลุ่มประชาชนคนไทย นำโดยนายนิติธรล้ำเหลือหรือทนายนกเขา กลุ่มที่สองคือกลุ่มไทยไม่ทน นำโดยนายจตุพรพรหมพันธ์ และกลุ่มที่สามค่ะ คือกลุ่มของนายสมบัติบุญงามอนงค์ โดยสองกลุ่มแรกชุมนุมที่แยกนางเลิ้ง เชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์ ส่วนกลุ่มที่สามเริ่มที่เชิงสะพานพระปิ่นเกล้า ไปยังแยกราชประสงค์ และกลับมาที่แยกนางเลิ้ง สำหรับวันที่ สี่ กรกฎาคมมี สาม กลุ่มเล็กๆ คือกลุ่มโมกหลวงริมน้ำ กลุ่มศิลปินราษฎร และกลุ่มนายวิรัตแซ่คู ทั้งสามกลุ่มมวลชนจำนวนไม่มาก จากการกระทำของทุกกลุ่มทั้งวันที่ สองถึงสี่ กรกฎาคม เป็นความผิดตามพรกฉุกเฉิน พรกควบคุมโรค พรบรักษาความสะอาด และพรบจราจร ส่วนที่มีกลุ่มบุคคลที่มีการลักลอบจำหน่ายสุรา หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการชุมนุมเปิดท้ายขายของวันที่ สอง กรกฎาคม เป็นความผิดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยไม่ได้รับอนุญาต ผิดกฎหมายตามพรบสุราและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อีกส่วนหนึ่ง ในการกระทำความผิดของผู้ชุมนุม สองถึงสี่ กรกฎาคม เป็นการทำผิดหลายท้องที่ก็คือสน.นางเลิ้ง สน.ปทุมวัน สน.สำราญราษฎร์ และสน.พญาไท ซึ่งในส่วนนี้พนักงานสืบสวนสอบสวน ก็ได้รวบรวมพยานหลักฐาน มีกลุ่มบุคคลที่ต้องถูกดำเนินคดีแล้วทั้งสิ้น เจ็ดสิบ ราย และจะมีการร้องทุกข์กล่าวโทษในวันนี้ รถยนต์ที่ใช้ในการกระทำความผิดอีกจำนวนหนึ่ง ที่ทางพนักงานสืบสวนสอบสวนอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานดำเนินคดีในเร็วๆนี้ นอกจากนี้พนักงานสืบสวนสอบสวนกำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐานที่เป็นกล้องวงจรปิดในเขตพื้นที่ที่กลุ่มคาร์ม็อบเดินทางผ่าน ก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญ กีดขวางการจราจร หรือว่ามีลักษณะที่เป็นอันตรายต่อผู้อื่นหรือไม่ ถ้ามีลักษณะอันตรายจะมีความผิดตามพรบจราจรทางบก พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ผู้ที่อยู่ในกลุ่มเป็นผู้ร่วมกระทำความผิดทั้งหมด การบีบแตรก็เป็นการก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญแก่ผู้อื่นตามประมวลกฎหมายอาญา เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่สามารถพิสูจน์ทราบตัวบุคคลที่กระทำความผิดได้ เจ็ดสิบ คน แต่ไม่ได้หมายความว่ามีเพียง เจ็ดสิบ รายที่ต้องถูกดำเนินคดี เป็นเพียงการเริ่มต้น การดำเนินคดีต้องเริ่มจากการพิสูจน์ทราบตัวบุคคล การรวบรวมพยานหลักฐานตามกรอบของกฎหมาย อย่างที่เรียนว่าถ้ามีการออกมาชุมนุม ถ้ามีการฝ่าฝืนกฎหมายบทใด จะมีการดำเนินคดี ถ้าเดินหน้าไปแล้วก็ถอยหลังไม่ได้ ขณะที่วันนี้ค่ะ ห้า กรกฎาคม ทางด้านของกลุ่มศปปส ได้เดินทางไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และยื่นหนังสือให้ย้ายพลตำรวจโทภัคพงษ์พงเพตรา ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล เนื่องมาจากว่าไม่สามารถจะจัดการกับม็อบได้ โดยในเพจ Facebook ของศปปส ยังระบุอีกด้วยว่า ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันหรือว่าศปปส นำโดยนายจักรพงษ์กลิ่นแก้วซึ่งเป็นแกนนำ พร้อมกับทีมแอดมิน มุ่งหน้าสู่สตช.ทวงถามความคืบหน้าตามหาคนหาย พร้อมทั้งจี้บชน.ถึงการละเลยปล่อยให้มีม็อบ ถ้าขวางม็อบไม่ได้ลาออกไปเถอะ
เครื่องเสียงแม่ไม้เพลงไทย บทเพลงแห่งความทรงจำ สนใจติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด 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 เก้า สี่ ศูนย์ หรือ ไลน์ ไอ ดี ช็อปสิ ดอท สโตร์